สำหรับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับผมแบงค์จะแนะนำให้ฝึกการออกกำลังกายโดยการใช้ท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายมัดรวมกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นท่า squat bench press แล้วก็ dumbbell shoulder press นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเราสามารถใช้ตัว resistance band เข้ามาฝึกร่วมด้วยนะครับผมตารางในการฝึกเราสามารถแบ่งตารางเป็น 3-4 วันต่อสัปดาห์นะแล้วก็จะใช้วันหยุด 1-2 วันแล้วก็อย่าลืมทำการ cardio ด้วยนะครับผมจะได้แข็งแรงทางกล้ามเนื้อและหัวใจครับผม Body Building หลายคนสงสัยนะครับว่าคำนี้คือคำอะไรนะครับ Body Building แปลตรงตัวนะครับก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราจะใช้การออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านเป็นหลักนะครับผมจะยกตั้งแต่ 8-12 ทีต่อ 1 เซตนะครับผมลักษณะความเข้มข้นจะอยู่ราวๆนี้นะครับผมส่วนเรื่องการฝึกเราจะใช้ท่าฝึกที่เป็นท่าเล่น weight training ทั่วไปจะเป็น bodyweight หรือ weight training ก็ได้ครับผมลองไปปรับใช้กันดูครับท่าที่เราจะมาฝึกกันนะครับผมจะเป็นท่า dumbbell incline bench press นะครับผมท่านี้จะฝึกในกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกช่วงบนนะครับผมเราจะฝึกกันทั้งหมด 4 เซตนะครับผมเซตละ 10-12 ทีนะครับในการเซตท่านะครับเราจะบีบสะบักขึ้นนะครับผมยืดอกขึ้นนะครับ ตอนจังหวะดันเราจะหายใจออกนะครับจังหวะผ่อนลงเราจะหายใจเข้า 1เวลาเล่นนะครับเราพยายามโฟกัสตรงกล้ามเนื้อช่วงอกนะครับผม แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆนะครับ ศอกจะอยู่ประมาณแทงลงมาประมาณ45องศานะครับแล้วดันขึ้นไปในแนวตรง ตอนจังหวะดันเราจะดันขึ้นไปตรงๆนะครับผม เราพยายามฝึกเกร็งนะครับผมกล้ามเนื้อช่วงอกนะครับผม เราจะฝึกท่านี้ทั้งหมด4เซตนะครับเซตละ 10-12 ทีนะครับผมลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ